นี่ฮาวฮองมินสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมเชฟตามนะครับ เนื่องในเทศกาลเมนูปลาจาระเม็ดนะครับ ในปีนี้เป็นเมนูต้อนรับฤดูหนาวนะครับภัตตาคารจีนฮองมินเราก็ได้มีการนำเสนอปลาจาระเม็ดสดนะครับว่ายน้ำ เรียกว่าว่ายน้ำก็ได้สดนะครับ คือมานำเสนอเป็นเมนูหลักที่ท่านผู้ชมจะได้เห็นที่ร้านนะครับ เป็นเมนูปลาจาระเม็ด ต้มเกี่ยมบ๊วย แล้วนอกเหนือจากนั้นเมนูหลักอันเนี้ยผมก็มีเมนูปลาจาระเม็ดตัวอื่นๆมาแนะนำนะครับ คือปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วย แล้วก็ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วยแล้วก็นึ่งซีอิ๊วให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่า จริง ๆ แล้วขั้นตอนเนี่ยมันยากหรือง่าย โอเคงั้น ตามผมไปในครัวเลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็มาอยู่ในครัวแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสาธิตเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วยนะฮะ อย่างที่ขาดไม่ได้คือปลาจาระเม็ดนะครับ เราใช้ปลาจาระเม็ด ที่อย่างที่เรียนทราบเป็นปลาจาระเม็ดว่ายน้ำนะครับ เมนูหลักของเราก็คือเกี๊ยมบ๊วยนะครับ นี่เม็ดเกี๊ยมบ๊วยเราใช้เป็นเม็ดๆเลยนะฮะ เครื่องต่างๆนะฮะจะมี รากผักชี น้ำมันหมู มันหมู พริกจะแต่งหน้านะครับ เห็ดหอม ครึ่งช่ายนะครับแล้วอันสุดท้ายนี่คือ ขิงซอยนะครับขั้นต่อมาก็มีส่วนประกอบของน้ำเกี๊ยมบ๊วยนะครับ ก็จะมี นี่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว อันนี้เหล้าจีนนะครับ น้ำมะนาวเราใช้นิดเดียวนะครับ แล้วก็น้ำตาลนิดนึง ถ้าขาดไม่ได้คือแป้งเล็กน้อยนะครับแล้วตอนนี้ก็ผมจะสาธิตการบ้างปลานะครับ เราก็จะบ้างเป็นสำหรับทอดนะครับ ขีดมาเล็กๆ มีเคล็ดลับของการลวกปลาคือ เราก็จะใส่ต้นหอมนะครับ แล้วก็ขิงลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยเหล้าขาวพอใส่ต้นหอมลงไป แล้วก็ขิงเนี่ยขิงหั่นเป็นท่อนๆน่ะธรรมดาเนี่ยครับไม่ต้องไปปอกอะไรมากมายตัวลงไปนะครับ ผมก็จะใส่เหล้าขาวไม่ต้องเยอะนะครับเล็กน้อย เสร็จละ ลวกประมาณไม่ต้อง <laughs> ลวกจนสุกลวกนิดหน่อยพอนะครับ ให้มันพอสะเด็ด พักไว้ในจาน ครับแล้วก็ตอนนี้ผมจะมาถึงขั้นตอนการผสม น้ำเกี่ยมบ๊วยแล้วนะครับ แล้วก็เอาเกี่ยมบ๊วยของเราเนี่ยใส่ลงไป ครับแล้วขยำมัน บีบให้มันแตก นะครับ มันหมูเทลงไป หอมหน่อยนึงนะครับ เห็ดหอมเถอะ คลุก นี่คือน้ำมันหอย1ช้อนนะครับ ประมาณนี้ ไป ซีอิ๊วขาว1ช้อน น้ำตาลแค่ช้อนชานะครับ มะนาวนี่ก็ไม่ต้องเยอะครับเพื่อความเปรี้ยวเฉย เหล้าจีนนะครับไม่ใช่เหล้าขาวโทษที จากนั้นเราก็คลุกเข้าด้วยกัน บีบ แล้วก็ผมก็ใส่ผักที่เหลือ คลุกอีกนิดนึง คือเราก็เอาพยายามหาพวก รสชาติมาทาเล็กน้อยนะครับเพื่อให้รสชาติเข้าถึงครับตอนนี้ผมก็จะเข้าซึ้งนะครับตอนนี้เปิดมาก็ระวังความร้อนมันจะพุ่งใส่หน้านะครับ วางไว้ให้มันจับง่ายๆ ครับตอนนี้ปลาจาระเม็ดนี่ออกจากซึ้งแล้วนะครับตอนนี้ก็คือใช้เวลา10 นาทีเห็นไหมครับความสวยความงามมันยังมีสีสันที่โดดเด่นนะครับ เพราะตอนนี้คือเมนูต่อมานะครับผมจะสาธิตเมนูการทำปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะฮะโอเคจากนั้นผมจะทำวิธีคือบั้งก่อน บั้งเสร็จแล้วจะนำไปลวกเพื่อกำจัดกลิ่นคาวนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้ถึงเวลาที่เรานำมาลวกเพื่อกำจัดกลิ่นคาวแล้วก็นั่นนะครับไม่ต้องสุกนิดนึงประมาณสัก 50% นะครับตอนแรกเราก็ต้มเหมือนเดิมคือต้มน้ำให้เดือด จากนั้นใส่ขิงแก่นั่นแหละครับแล้วก็ต้นหอมแล้วก็เหล้าขาวนะครับแค่นั้นเอง นี่เราก็หย่อนปลาลงไปนะครับ โอเคแล้วก็เสร็จแล้วแล้วก็ปิดไฟนะครับ เสร็จแล้ว เก็บออก ครับตอนนี้เราก็นึ่งปลาเสร็จแล้วนะครับแต่น้ำประมาณที่บอกครับ 7-10 นาทีนะครับหลังนั้นมา ขั้นตอนต่อไปคือเราจะ นำประดับด้วยผักก่อนแล้วเราจะฉ่าด้วยน้ำมันร้อนนะครับหลังนั้นน้ำมันร้อนเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะราดน้ำซีอิ๊ว น้อย แล้วก็ตกแต่งด้วยพริกเล็กน้อยนะครับเพื่อปลาย โอเค ตอนนี้เราก็ ใช้น้ำมันร้อนๆเลย เพื่อจะฉ่ามันนะครับ แล้วก็น้ำซีอิ๊วนะครับราดลงไป ก่อนหนึ่งเราก็ราดให้มันพอ ท่วมนะครับไม่ต้อง เยอะมากมาย หลังจากที่ผมได้นำเสนอวิธีการ ทำปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วยแล้วก็ปลาจาระเม็ดนึ่งซีอิ๊วนะครับตอนนี้ทั้งหมดเมนูทั้งหมดก็มาอยู่ที่หน้าผมแล้วนะครับ เมนูนี้เนี่ยอย่างที่ขั้นตอนการทำใช่ไหมครับมันจะมีการฉาน้ำมันที่ออกมาเนี่ยมีความหอมมากแล้วก็รสชาติของซีอิ๊วเราเนี่ยที่มีรสชาติที่กลมกล่อมมีความหวานเล็กน้อยประกอบกับไม่เค็มเกินไปนะเนี่ยผมยังได้กลิ่นอยู่เลยหอมมาก รสชาตินี่ใช้ได้เพราะความนุ่มของเนื้อปลาเนี่ยนะครับมีความนุ่มมันจะตัดกับรสชาติของเกี่ยมบ๊วย ซึ่งมีความเปรี้ยวนะฮะแล้วก็ ขิงเนี่ยจะเป็นรสชาติที่เสริมมาแล้วก็อันนี้เป็นเมนู ปลาจาระเม็ดนึ่งต้มเกี่ยมบ๊วยนะครับยังไงท่านผู้ชมเนี่ยสามารถทั้งหมดเนี่ยหาทานได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินเราทุกสาทั้ง10 สาขาก็สำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับในการแนะนำเมนูปลาจาระเม็ดนึ่งเกี่ยมบ๊วยและนึ่งซีอิ๊วนะครับพบกันใหม่ในเมนูหน้านะครับเดี๋ยวเป็นเมนูอะไรนั้นท่านผู้ชมสามารถติดตามได้ที่ภัตตาคารจีนฮองมินทั้ง10 สาขานะครับแล้ววันนี้ผมจะขอทานทั้งหมดนี่ให้หมดนะครับอร่อยมากนะครับสวัสดีครับ